สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งเอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่เป็นเซตของ Energy Random ที่ไข่ทำให้ประจำอยู่แล้วก็คือเซต Soulmate <laughs> Twin Flame แล้วก็ True Love นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปปิดของเซตนี้ก็คือเป็นคลิป True Love แล้วเราไล่เริ่มมาตั้งแต่ Soulmate Twin Flame แล้วก็มาจบที่ True Love นะคะที่เป็นเซตนี้ที่ไข่จะทำให้เซตละ 1 ครั้งต่อเดือนนะคะนี่มันก็จะวนๆมาที่แบบครบอยู่ในช่วงเนี้ยก็คือเราก็ถึงเวลาที่ควรทำได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไข่ก็จะเริ่มทำที่เป็นคลิปที่แบบว่าเพื่อส่องเตรียมพลังงานที่เข้าสู่ช่วงเดือนหน้าแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้ตรงนี้มาดูกันว่าพลังงานในวันนี้เป็นอย่างไรต้องบอกก่อนว่าคลิปเป็นแรนดอมนะคะฝากทุกคนมาดูมารับพลังงานบวกมาดูเพื่อความบันเทิงมาเป็น guideline อะไรก็ได้มาแบบเปิดใจนะคะคือไข่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีพลังงานบวกแล้วก็น่ารักทั้งนั้นอยู่แล้วตรงนี้นะคะก็ถ้าสมมติว่าใครที่ต้องการจะดูเป็นพลังงานของคุณเจาะดูของคุณหรือว่าถามคำถามไพ่หรือเป็นการเช็คพลังงานส่งท้ายปีหรือเป็นการเพื่อเช็คพลังงานอะไรบางอย่างที่ energy เนี่ยมันสามารถลิงก์ไปถึงต้นปีได้อะไรแบบนี้สามารถทักมาจองคิวได้นะเพราะว่าช่วงนี้ไข่ยังดูเป็นคิวที่เป็น time zone เป็นเวลาไทยนะคะต่อไปจะ time zone เปลี่ยนนะแต่คือไม่มีผลกระทบหรอกคือไม่มีผลกระทบอะไรของการเรื่องดูดวงถึงแม้ว่าไข่อยู่ที่ไหนหรืออยู่ตรงไหนก็ตามไข่ดูได้หมดนะคะเพราะว่าคือมันสามารถมีการที่เรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับโซเชียลหรือว่าแอปพลิเคชันหรืออะไรก็ตามแต่เราสามารถที่จะ connect กันได้อยู่แล้วไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนของโลกนะคะทีนี้คือแต่อันนี้ประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนเลยว่าถ้าแบบในช่วงเนี้ยก็ยังได้ดูในช่วงที่เป็น time zone แบบไทยอยู่แค่นั้นเองนะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะพลังงานเป็นอย่างไรบ้างของคลิป True Love ในวันนี้พลังงาน True Love นะคะขอดูพลังงาน True Love ของพวกคุณหน่อยว่า True Love มีพลังงานอะไรสะท้อนถึงพวกคุณบ้างในวันนี้ค่ะวันนี้มาเป็นลุคแบบใสๆ <laughs> นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะความรัก True Love ในวันนี้ True Love ในพลังงาน Energy ในช่วงเดือนพฤศจิกาเป็นอย่างไรบ้างส่องหน่อย True Love ของพวกคุณมีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างคะ โอ้ว้าวโอ้พลังงานตรงนี้เป็น energy release your ex, the time has come to clear your energy และไพ่ในกองค่ะ ไพ่ในกองมี energy separation, time apart, time apart from your partner is on the horizon คือช่วงเวลานี้ใครบางคนที่เขาเรียกว่าความรักมีปัญหา หรือช่วงเวลาที่ต้องการเคลียร์ energy เก่าๆ หรือช่วงเวลาของการมีช่องว่างอะไรบางอย่าง ช่องโหว่มี gap มีความห่างหาย มีความห่างเหินอะไรก็ตามแต่ คนตรงนี้เนี่ยขอให้รู้ไว้เลยว่าพลังงานนี้ต้องการให้คุณรู้ว่ามันเป็นแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นนะ ใครจะบอกเลยว่าไพ่พวกนี้เป็นไพ่ชั่วคราว มันไม่มีใครที่จะมีพลังงานของการที่มี time apart กับคู่ หรือกับความรักตลอดไปค่ะ มันเป็นไพ่ชั่วคราวโดยเฉพาะ separation โดยเฉพาะ separation หรือ time apart เป็นไพ่ชั่วคราว แต่มันมีใครตรงนี้ที่คุณกับพลังงานของ True Love มีช่วงที่เป็นความห่าง เป็นช่องว่าง เป็นอะไรแบบนี้ได้ แล้วบางคนตรงนี้จะต้องเคลียร์ energy เก่าๆด้วย เคลียร์ energy เก่าๆนะคะ เคลียร์อะไรเก่าๆ เคลียร์ energy ลบๆ เพื่อให้คุณมีพลังงานบวกๆ ที่เป็นพลังงานเกี่ยวกับ True Love หรือพลังงานของ True Love ที่เขาเรียกว่าความรักใน energy พวกคุณเนี่ย ให้มัน flow มากกว่านี้ ให้มัน smooth มากกว่านี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่บางคนเนี่ยอาจจะทำอะไรไม่ได้มากด้วยสำหรับบางคน เพราะมันเป็นช่วงของการมีช่องว่างหรือ time apart ตอนที่ไข่มีช่วงที่เป็นช่องว่าง time apart เนี่ย ไข่ release อะไรที่เป็นแบบพลังงานลบมากๆเลยในปีที่แล้ว คือเอาง่ายๆว่าคนเราอะเราสามารถรอความรักรอคนที่เรารู้สึกพิเศษได้ แต่ในขณะเดียวกันของการรอ เราจะต้องไม่มีพลังงานลบให้กับตัวเอง แล้วก็ไม่มีพลังงานลบมาถึงเขาค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะทำให้เราเสียใจ หรือถึงแม้ว่าเขาจะทำให้เรารู้สึก fail ยังไงก็ตาม นี่คือ trick ของไข่เลยนะ และนี่คือสิ่งที่ไข่ทำมาจริงๆ ในปีที่แล้วนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าไพ่รวมในวันนี้ของ True Love มาดูกัน อย่างที่บอกเลย ความรักโดยเฉพาะคนที่เป็นคู่คู่กันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น True Love Twin Flame Soulmate หรืออะไรก็ตามแต่ พลังงานที่เป็นคู่คู่หรือความรักที่มีความลึกซึ้ง หรือเป็นแบบ energy ของคนที่มีความที่ใช่อะโดยเฉพาะพวกรักแท้ๆเนี่ย มันมักจะมีสิ่งที่แบบทดสอบหรืออุปสรรคได้นะคะ ทีนี้มาดูกันว่าพลังงานในวันนี้ Energy True Love Energy รักแท้ Energy True Love ของพวกคุณมีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้าง Energy True Love ของพวกคุณมีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างคะขอดูไพ่หน่อยจะช่วยบอกหน่อยนะคะ พลังงานของ Energy ของ True Love มีอะไรถึงพวกคุณบ้าง โอเค Energy True Love มีอะไรถึงพวกคุณบ้าง My God Energy True Love มีอะไรถึงพวกคุณบ้าง My God อู้ Energy True Love มีอะไรถึงพวกคุณบ้างคะ ว้าว My God My God Oh my God Oh my God Oh โอเค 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 ชัด โอเค เข้าใจแล้ว มา โอเคค่ะ พลังงานตรงนี้ไพ่รวมในวันนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่มีพลังงานที่สวย สวยเลยในเซตที่ไข่เอาออกมาก่อนเซตแรก พลังงานตรงนี้มี energy ของธาตุไฟ ธาตุที่เด่นๆเลยธาตุน้ำ ธาตุดิน ได้นะคะ พลังงานตรงนี้มีพลังงานที่เป็น energy ของเขาเรียกว่าบางคนมีเกณฑ์ที่เกี่ยวกับความรักที่อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรือเป็นตัวเขาที่อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับความรักของคนที่เป็นวัยต่างกันต่างชาติต่างภาษา หรือเกี่ยวกับพลังงานที่เขาเรียกว่าความรักจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาหรือความเจ็บช้ำมาก่อน หรือมีปมในความรักมาก่อน พลังงานตรงนี้อะมาดูกัน มาดูว่าไพ่ไล่ไปว่ามีอะไรบ้าง พลังงานตรงนี้มี4ไม้เท้า นี่คือพลังงานของความสุข หรือช่วงเวลาของโมเมนต์ที่ดีของความรักอีกใบหนึ่ง การเฉลิมฉลอง หรือว่าเป็นช่วงโรแมนติกของความรักของคู่รัก หรือพลังงานตรงนี้คือเรื่องมงคลมากๆที่รออยู่สำหรับบางคู่ตรงนี้ที่เป็น True Love ค่ะ และรวมถึงพลังงานตรงนี้คือการที่เป็น energy ของเขาเรียกว่างานเลี้ยงช่วงเวลาที่เป็นความสุข หรือโดยเฉพาะช่วงเทศกาลที่จะใกล้เข้ามานะคะ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลที่จะใกล้เข้ามาเลย ที่มันเป็นช่วงของอะไรแบบเห็นปะมันเป็นเหมือนพลังงานของด้านหลังเป็นเหมือนแบบ ตึกปราสาทหรือพลังงานของคนที่แบบเหมือนแบบฉลองฉลองอยู่ตรงนี้ มีช่อดอกไม้ มีพลังงานของสี่เสาตรงนี้ที่เป็นตัวแทนของลักษณะสี่เสาตรงนี้เป็นลักษณะของตัวแทนของบ้าน ของเขาเรียกว่ามีไพ่เขาเรียกว่ามีพลังงานตรง ใครจะใช้คำว่ามันคือดอกไม้อะไรที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับ พลังงานของงานแต่งหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ หรือช่วงเวลาของการเฉลิมฉลอง หรือเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขกับครอบครัวหรือรวมถึงความสุขกับคนรักนะคะ บางคนตรงนี้มีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น มีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้ เพราะว่าไพ่พลังงานตรงนี้มี energy ประกอบที่สวยมาก แล้วก็ Energy ของบางคนตรงนี้มีพลังงานของคิงถือถ้วยเนี่ยอย่างที่ไข่เกริ่นไป ความรักของบางคนตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำหรือคุณเป็นธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้ แต่ตรงนี้คือหมายถึงว่าบางคนตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับใครที่มีความโรแมนติกอยู่ในหัวใจ หรือตัวคุณเป็นคนโรแมนติก หรือพลังงานตรงนี้มีพลังงานของคนที่ มีความรักที่ต้องมีปม หรือมีปัญหาในความรักมาก่อน หรือมีความอ่อนไหวอยู่ในความรู้สึก เพราะมีเรื่องในเขาเรียกว่ามีความรักหรือมีเรื่องในความรักที่ทำให้รู้สึกแบบsensitive หรืออ่อนไหวได้อะไรแบบนี้นะคะเออแต่บอกเลยว่าพลังงานตรงนี้ถ้าใครเกี่ยวกับไพ่ใบนี้คือไพ่ของคนที่มีความรักอยู่ตรงนี้เต็มๆเลย เพราะเป็นไพ่ถ้วยและเป็นไพ่คิงนะคะ พลังงานตรงนี้มีพลังงานของ Energy 6 ไม้เท้าด้วยอะ่ะ 6 ไม้เท้านี่คือไพ่ของชัยชนะและความสำเร็จหรือความสุขนะคะไพ่สี่ไม้เท้าหกไม้เท้าและไพ่ประกอบอื่นๆ ตรงนี้ที่เป็นไพ่สวยๆมันเป็นชัยชนะและความสุขของความรักของคู่ที่จะเป็น True Love กันตรงนี้ได้ แต่ตรงนี้คือบางอาจจะต้องเหมือนคล้ายๆกับผ่านอุปสรรคหรือว่าผ่านอะไรบางอย่าง เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็พลังงานตรงนี้ในเรื่องของไพ่หกไม้เท้าเนี่ย แล้วก็มาเป็นไพ่ประกอบอื่นๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไพ่ The Fool พลังงานตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นพลังงานของการรอการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นบางคนที่เกี่ยวกับลักษณะของการเดินทาง การเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ บททดสอบหรือผจญภัยใหม่ ๆ ในเรื่องของความรัก หรือเป็น new beginning บางอย่างที่ดีของชีวิต แล้วก็บางครั้งหนึ่งความรักตรงนี้บางคนมีความรักที่ยังมีอิสระอะไรบางอย่างเพื่อรอ energy ของความรักที่เป็นลักษณะของ commitment ที่ชัดเจนมากขึ้นแต่มันมีพลังงานของ true love ตรงนี้ที่คนบางคนตรงนี้มีเกณฑ์ของความรักที่มั่นคงได้ หรือจริงจังได้มาก ๆ ถึงขั้นในระดับที่ว่าเป็นแบบเป็นในเรื่องของศาสนาได้ หรือการเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องมงคลเรื่องดีๆ ที่เกี่ยวกับทางศาสนาได้ เพราะว่าไพ่ตรงนี้นอกจากจะมีพลังงานแบบนี้แล้ว มีพลังงานแบบนี้Hierophant นี่คือไพ่ของราศีพฤษภหรือคนที่เกิดในพฤษภาคม หรือชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยแหละค่ะ และนี่คือไพ่ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่แบบในเครื่องแบบก็ได้ หรือว่ามันจะเป็นพลังงานของการที่ไพ่แบบนี้มันเป็นพลังงานของการที่เกี่ยวกับลักษณะของงานดีๆ สิ่งดีๆ หรือเรื่องราวที่เป็นความสุขบางอย่าง หรือการเฉลิมฉลองหรืออะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับในทางศาสนาได้นะคะ ตรงนี้สวยมากเลย ตรงนี้สวยมากแล้วก็บางคนเนี่ยมีเกี่ยวกับเกณฑ์ในเรื่องของลักษณะของต่างประเทศได้ด้วยสำหรับบางคนนะสำหรับบางคนนะคะ มีเกี่ยวกับในลักษณะของต่างประเทศได้ หรือการที่ การเดินทางหรือทริปหรืออะไรบางอย่างที่มีพลังงานของการที่เป็นเรื่องราวของอนาคตที่มันมีบางอย่างที่เริ่มต้นขึ้นที่สวยงามแล้วก็เป็นสิ่งที่บางทีอาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับบทท้าทายใหม่ๆในชีวิตที่รออยู่อะไรแบบนี้ด้วยสำหรับบางคน ทีนี้บางคนมาดูกันนะคะ พลังงานในไพ่ตรงนี้จะเปิดเพิ่มให้มีไพ่9ดาบ9ดาบตรงนี้คือสำหรับบางคนมีพลังงานของความรักที่ทำให้คุณต้องคิดมากได้ ถ้าใครที่มีสถานการณ์ของ เรื่องอะไรบางอย่างที่ลบๆ หรือช่องว่างหรือช่วงเวลาของไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่ที่แบบว่าไม่ได้เป็นไพ่พลังงานที่มี energy ลบอะไรมากขนาดนั้นหรอกแต่มันคือไพ่ที่เป็นตัวแทนของการแสดงออกหรือ represent ในเรื่องของความคิดมากๆเลยจากใครบางคนนะคะ คืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรือเป็นคนที่คุณเกี่ยวข้อง มันมีพลังงานของความคิดมากอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มันมีความทุกข์ในเรื่องของความรักหรือคิดเยอะ คิดลบ คิดกังวล คิดมาก เพราะถ้าใครมีในเรื่องของ time apart หรือ separation กับใครบางคน มันจะมีความคิดมากคิดเยอะทันที ถ้าใครมีเรื่องของอะไรเก่าๆ หรือเรื่อง energy ที่เป็นลบๆ เกี่ยวกับความรัก มันจะมีความคิดมากเกิดขึ้นทันที ซึ่งเป็นไพ่ใบนี้ นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ใบนี้ พลังงานตรงนี้มี energy ใบใหญ่ เป็นใบนี้ Wheel of Fortune ไข่จะบอกว่าไพ่เนี้ยขอให้หลาย ๆ คนตรงนี้สร้าง karma ที่ดีในชีวิตรักของคุณนะคะ ไข่หมายถึงว่าสร้างกรรมดีๆ สร้างกรรมดีๆ ร่วมกัน ถ้าใครที่เป็นคู่กันหรือว่ามีพลังงานที่คุณแบบสามารถทำร่วมกันได้ เช่น สร้างบุญ สร้างอะไรบางอย่างที่ดี เพราะอะไร มันมีไพ่ลักษณะเนี้ยมันคือเหมือนคล้ายๆไพ่แบบไพ่สูง หรือไพ่ลักษณะของไพ่ energy ของสิ่งมงคลนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือใครบางคนตรงนี้ขอให้สร้างพลังงานบุญพลังงานบวกไว้หรือเป็นพลังงานที่ถ้าสมมติว่าใครบางคนต้องการที่อยากให้ความรักของคุณอะ ถึงช่วงจังหวะที่แบบว่าไม่มีปัญหาหรือราบรื่น หรือมีพลังงานของความสุขชัยชนะที่รออยู่ ขอให้มีการสร้างพลังงานของกรรมดีในเรื่องของความรัก หรือสร้างพลังงานบุญให้กับตัวเอง แล้วก็ส่งพลังงานบุญเหล่านั้นให้กับคนเหล่านั้นด้วย ไข่จะบอกว่าในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา ช่วงที่ไข่แบบว่ามีช่วง separation กับสามีกับคนรักเนี่ยนะคะ คือ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นศาสนาคริสต์ก็ตามและไข่เป็นพุทธ คือเราไม่ได้มีปัญหากันตรงนี้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือไข่เป็นคนที่สวดมนต์ตลอดหรือว่าทำบุญ เพราะฉะนั้นคือมันก็จะเป็นเหมือน feel ที่แบบว่า ไม่ว่าเขาจะศาสนาอะไรอะแต่เรามีพลังงานสิ่งดีๆแบบนี้ไข่ก็จะระลึกหรือแบบส่งให้เขาเหมือนคล้ายๆกับ เรามีความสุข เราก็นำสิ่งดีๆบวกๆอ่ะส่งถึงเขาด้วยนึกออกปะนึกออกใช่ไหมมันเป็นพลังงานแบบนั้นเลยค่ะ คืออะไรก็ตามแต่ตรงนี้ขอให้คนมีพลังงานแบบนี้เข้าไว้คือสิ่งตรงนี้มันเป็นไพ่ที่เป็นกงล้อโชคชะตา กงล้อโชคชะตาตรงนี้จะหมุนอะไรบางอย่างที่ไม่ดีอ่ะให้มันไปสู่ในจุดที่ดีได้ มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับ time frame หรือช่วงกงล้อชีวิตที่ชีวิตกำลังหมุนไปใน step ที่มันควรจะเป็น และไปในสู่ที่จุดที่ดี และพลังงานตรงนี้เนี่ยมีพลังงานของการที่แบบว่าบางคนเนี่ยสามารถเกี่ยวข้องกับพลังงานอะไรที่เป็น energy ของ อะไรที่มันแบบเป็นโชคได้ หรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นโชคลาภได้ เป็นความสำเร็จได้อยู่ตรงนี้นะคะ ไพ่ตรงนี้ไข่ชอบไพ่ Wheel of Fortune นะ สวยมาก มันเป็นไพ่ของ Destiny เลยแหละ มันเป็นไพ่ Destiny บางคนตรงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับราศีมีนได้ พลังงานตรงนี้ไข่จะบอกเลยว่า มันคล้ายๆกับพลังงานที่ส่งกันมาจากไพ่เก้าดาบ The Moon เก้าดาบ ความคิดที่อยู่ในใจ ความคิดลบๆ ความคิดกังวล ความคิดที่มันทุกข์ๆ ไม่สบายใจ ในเรื่องของความรักที่บางคนแบบความรักยังไม่ดีเลย ความรักแบบมีช่องว่างกับใครบางคน ความรักตอนนี้คือรอใครบางคนอยู่ ความรักตอนนี้คือแบบมีช่วงเวลาความห่าง หรือว่าเป็นอดีตของกันและกัน หรือเป็นช่วงเวลาของการที่แบบรอจังหวะอะไรบางอย่างของความรักให้ทุกอย่างมันดีขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณจะต้องเคลียร์ energy ซึ่งตรงเนี้ย พลังงานตรงนี้มันมีใครบางคนที่แบบเป็นความรู้สึกหม่นๆอยู่ในใจได้ อย่างเช่น ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความน้อยใจ ความผิดหวัง ความเสียใจ ความเศร้าหมอง ความคิดถึง มันอยู่ตรงนี้แฝงอยู่ในตรงนี้นะคะ มันมีอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วก็ไพ่ตรงนี้ The Chariot ใครบางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับพลังงานของ ราศีกรกฎธาตุน้ำได้เช่นเดียวกัน คุณอาจจะเป็นน้ำหรือคนที่คุณเกี่ยวข้องเป็นน้ำก็ได้ นะคะ ทีนี้ไพ่ตรงนี้ The Chariot เนี่ย บางครั้งมันเป็นความรักที่บางทีตรงนี้ใครบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางได้ แล้วก็บางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับคนที่สามารถที่เป็นลักษณะของ overseas ได้ทำงานที่แบบเดินทางข้ามประเทศไปมาที่อยู่ในประเทศหนึ่งช่วงหนึ่งแล้วก็ข้ามประเทศเปลี่ยนที่อะไรแบบนี้ได้นะคะ เป็นพลังงานแบบนี้แล้วก็บางคนเกี่ยวข้องกับลักษณะของคนที่อยู่ในเครื่องแบบได้อะไรแบบนี้อย่างที่ไข่เกริ่นไป นะคะ พลังงานตรงนี้ไพ่ใบนี้ มี10ดาบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในเรื่องของความรักค่ะ มันจะทำให้บางคนตรงเนี้ยมีความที่ว่าผ่านความทุกข์ เจอความทุกข์ เจอความผิดหวังเสียใจ แต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าพลังงานเหล่านี้มันจะไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไป ไข่ต้องบอกว่าพลังงานเหล่านี้ไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไปนะคะ แล้วก็ไข่ต้องการจะส่งพลังงานนี้ไปถึงคนที่เป็น True Love ของพวกคุณด้วย พลังงานเหล่านี้ ใครบางคนตรงเนี้ยคนที่เป็น True Love ของคุณเขาอาจจะมีเรื่องราวแบบนี้ที่เกี่ยวข้องได้ พลังงานตรงนี้บาง energy อาจจะเป็นของคุณได้ แล้วพลังงานของพวกคุณลิงก์กัน เพราะฉะนั้นตรงนี้คือไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือ True Love ของคุณ ความรักของใครที่มีปัญหา หรือความรักของใครที่มีอุปสรรค หรือความเจ็บปวด หรือพลังงานของความรักที่เสียใจหรือสะบักสะบอมหรืออะไรก็ตามแต่หรือรวมถึงความทุกข์ความคิดมากความผิดหวังเสียใจ อย่าได้เก็บมันไว้นาน อะไรที่มันลบๆทุกข์ๆ แล้วมันจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป พลังงานอย่างที่ไพ่ขึ้น ไพ่พวกพลังงานที่เป็นพลังงาน separation พลังงานพวกนี้ต้องการที่จะเคลียร์ release energy ต้องเคลียร์ energy เพราะมันเป็น timing ที่คุณต้องเคลียร์ energy บางอย่างที่ลบๆ แล้วมันจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานของไพ่ที่เป็น Angel Answer ในวันนี้สิว่า Angel Answer ในวันนี้พลังงานเป็นอย่างไรบ้างมาดูกัน พลังงาน Angel Answer ในวันนี้นะคะ มาดูกันว่า Angel Answer มีพลังงานอะไรให้กับคลิป True Love ในวันนี้บ้าง True Love ของพวกคุณมีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างคะ Angel Answer ช่วยบอกหน่อยค่ะ Angel Answer ช่วยบอกหน่อย ว้าว ว้าว โอเค Within the next few weeks อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าจะมีเรื่องบางอย่างที่เกิดขึ้น จะมีเรื่องบางอย่างที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวกับพลังงานของพวกคุณและ True Love อยู่ตรงนี้นะคะ อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้มันอาจจะมีอะไรบางอย่าง เกิดขึ้น ขอให้คิดไปในทางที่บวกและดีเข้าไว้ เพราะมันมีไพ่ที่ดี ไพ่ของการเริ่มต้น ไพ่ของ New Beginning ไพ่ของadventure ต่างๆ ไพ่ของอะไรบางอย่างที่บางคนอาจจะไม่รู้อนาคตอะไรเลย แต่มันเป็นอะไรที่ challenge ที่รอ challenge คุณอยู่ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ พลังงานตรงนี้ ไพ่ลักษณะนี้เป็นไพ่ของการที่ขอให้รู้ไว้เลยว่า พวกคุณมีพลังงานของความที่มี freedom ในตัวเองและมี power ในตัวเอง แล้วคุณก็สามารถที่จะ ตัดสินใจหรือทำอะไรบางอย่างในความรักด้วยตัวของคุณเองได้ ไม่ว่าจะเป็นคนบางคนที่คุณจะต้องพยายามที่จะแบบรักตัวเองและมีความสุข หรือพลังงานของคนตรงนี้ที่จะต้องพยายามที่จะ release หรือกล้าที่จะ heal the past หรือเคลียร์พลังงานลบให้ได้ และกล้าที่จะเผชิญหรือผจญกับอะไรบางอย่างใหม่ๆ หรืออะไรที่ท้าทายที่รออยู่ได้ตรงนี้ นะคะ พลังงานตรงนี้มาดู Whisper of Love ไข่ก็ไปจิกไพ่ใบนี้ของตัวเองมาที่ห้องตัวเอง นะคะ ไม่ได้ใช้นานมากแล้ว ใครที่ติดตามไข่ตั้งแต่แบบช่วงแรกๆที่ไข่ทำช่องมาเรื่อยๆ ก็จะรู้เลยว่าไข่ใช้ไพ่ชุดนี้มาก่อนเมื่อก่อนนะคะ มาดูพลังงาน Whisper of Love กันว่า Whisper of Love จากพลังงาน True Love ของพวกคุณมีอะไรถึงพวกคุณบ้าง ขอ Whisper of Love Whisper of Love จากพลังงานของ True Love ของพวกคุณหน่อยค่ะ โอเค Love who you are. Love who you are. You are divine, delightful, and deserving of the wonderful things life has to offer. คือเอาง่ายๆเลยว่าคุณน่ะต้องรักความเป็นตัวเองและรักและเห็นค่าความเป็นตัวคุณนะคะ เพราะคุณน่ะสมควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีสิ่งที่สวยงามในชีวิต จริงๆ อันนี้เป็นพลังงานที่แบบเป็นเรื่องจริงมากๆ คือเอาง่ายๆเลยว่าขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เราจะต้องได้รับความรักที่ดีที่สุด เราจะต้องได้รับคนที่รักเราเหมือนที่เรารักตัวเอง คำนี้ตีความและขยายความให้ดีนะคะ คำนี้หมายถึงว่ามันมีพลังงานของการที่คุณจะต้องรักตัวเองเพื่อให้คนรักของคุณที่เป็นรักตัวจริงอะรักคุณเหมือนที่คุณรักตัวเองได้เหมือนกัน คือนึกออกไหม มันเป็นพลังงานของการดึงดูดหรือพลังงานที่เป็นเหมือนกฎแรงดึงดูดมากๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือขอให้หลายๆคนตรงนี้รู้ไว้เลยว่าคุณน่ะ deserve of the wonderful thing พลังงานตรงนี้ชัดมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสวยๆที่แบบพร้อมที่จะ offer ให้คุณ พร้อมที่คุณจะรับ หรือว่ามีพลังงานของการที่คุณคู่ควรที่จะได้รับในสิ่งที่ดีตรงนี้ในชีวิตได้ และอย่าลืมที่จะต้องมีความรักตัวเอง รักความเป็นตัวคุณ และคนเหล่านั้นก็จะรักพลังงานของคุณเหมือนที่คุณรักตัวเองอย่างที่ไข่บอก พลังงานตรงนี้มีพลังงานของ energy นี้ด้วยสวยมากเลยอะ Choose love. Choose love. You always have choice. Make your wish. Make yours with love. เห็นไหมว่าไพ่พลังงาน Be assertive แล้วก็พลังงาน Choose love คือมันเป็นพลังงานของคนที่เขาเรียกว่าคุณมีทางเลือกเสมอนะ คุณมีทางออกและทางเลือกเสมอนะ อย่าคิดว่าเราไม่มีทางเลือกหรือทางออกในความรัก ขอให้คุณเขาเรียกว่ามีพลังงานบวกอยู่เสมอและรักตัวเอง แล้วก็รักในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งบางทีคนเราอาจจะยังไม่เห็น เพราะว่าอะไร คุณยังไม่เห็นหรอกค่ะ เหมือนกับผู้ชายคนนี้ที่เขายังไม่เห็นว่าข้างหน้าหรือข้างล่าง หน้าผา ข้างหน้าหรืออนาคตตรงนี้มันจะเป็นอย่างไรเขายังไม่เห็น แต่เขาพร้อมที่จะเทค คือเหมือนกับพร้อมที่จะรับกับทุกโอกาสหรือความท้าทายที่จะเกิดขึ้นในความรัก หรือการผจญภัยต่างๆ หรือความสุขหรือความสนุกสนานที่จะเกิดขึ้นได้ หรือเรื่องของอนาคตที่บางทีมันยังมีอะไรที่คุณยังไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่าง แต่มันมีอะไรที่รออยู่ได้แบบที่ miracle หรือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเป็นจริงได้นะคะ ทุกๆอย่างมันเป็นจริงได้ ทีนี้ตรงนี้พลังงานตรงนี้มาดูไพ่ที่เป็นเซตนี้กัน เซตของ Message นะคะ Twin Flame Message Volume 2 ไข่มาดูซิว่าพลังงานของ True Love ตรงนี้มีข้อความความรักอะไรถึงพวกคุณบ้าง พลังงานของ True Love ในวันนี้มีข้อความความรักอะไรถึงพวกคุณบ้างนะคะ ขอดู True Love ของพวกคุณหน่อยว่าเขามีข้อความความรักอะไรถึงพวกคุณบ้างเอ่ย Oh my god ว้าว ว้าว ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อเลย ไข่ต้องการให้หลาย ๆ คนตรงนี้ที่ติดตามไข่ดูคลิปให้ครบนะคะ ดูทุกคลิปให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของ Energy Soulmate Twin Flame หรือ True Love ดูให้ครบนะคะ เพราะไข่สับไพ่สดและเคลียร์ไพ่หมดเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ไพ่นี้ขึ้นมา Karma is kicking my ass ไข่จะบอกเลยว่าพลังงานตรงนี้ในเรื่องของความรักคนที่เป็นคู่กันน่ะ ผ่าน karma ไปให้ได้ค่ะ พวกคุณจะผ่านมันไปได้ มันเป็นแค่ช่วงหนึ่งหรือ circle หนึ่งหรือเป็นวงจรชีวิตช่วงหนึ่งในชีวิตของพวกคุณเท่านั้น I feel like I'm going in circle ใครบางคนตรงนี้ยังต้องผจญกับพลังงานของ karma ที่จะต้องให้ผ่านมันไป บางครั้งตรงนี้เป็นไพ่ของคนบางคนที่เขาเรียกว่า คุณมีเรื่องของจังหวะชีวิตที่เป็นเกี่ยวกับ karma มาทดสอบเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิต หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นช่วงของenergy ของความท้าทาย พลังงานตรงนี้หากใครที่รอคอยความรักที่เป็นรักแท้ แล้วยังมีอุปสรรคหรือช่องว่าง หรือช่วงเวลาของความห่างไกล หรือช่วงเวลาของความห่างกับความรัก พลังงานเหล่านี้พลังงานเป็นจังหวะของโชคชะตาและวัฏจักร และเป็นกงล้อของชีวิต เหมือนที่ไพ่แฝงขึ้นในลักษณะของ Wheel of Fortune และไพ่พลังงานบางอย่างที่เป็นไพ่ลักษณะที่มีแฝง energy บางอย่าง เพราะฉะนั้นตรงนี้ karma อยู่ตรงนี้ ใครก็ตามแต่ตรงนี้นะคะ ขอให้ผ่านไปให้ได้ และพวกคุณจะผ่านไปได้ค่ะ ไข่เชื่อว่าพวกคุณจะผ่านไปได้ เพราะไพ่พวกนี้มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป แต่ไข่อยากให้ทุกคนดูคลิปของเซตนี้ให้ครบ เพราะว่าไพ่พลังงานนี้ขึ้นซ้ำด้วยกันถึง 3 energy ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แต่ยังไม่ได้ดูคลิป True Love กับถ้าใครที่ดูคลิป True Love และยังไม่ได้ดูคลิป Soulmate กับ Twin Flame ไข่ขอให้คุณดูคลิปเหล่านั้นด้วยนะคะ ดูเพื่อรับพลังงานบวก แล้วก็ดูเพื่อว่าพลังงานมันลิงก์กันมาก ๆ เลยอะนะคะ โอเค พลังงานนี้เอาพลังงาน energy มาให้เรียบร้อยแล้ว มารับพลังงานบวกหรือมารับพลังงานที่เป็น guideline หรือมาดูเพื่อส่องความเป็นไปเป็นมา แล้วก็ส่องแนวทางได้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ด้วยกันตรงนี้ อย่าหายไปไหนเพราะไข่มาส่งพลังงานบวกให้เสมอ และเดี๋ยวจะมีพลังงานคลิปอื่นมาให้อีก แล้วก็เดี๋ยวเตรียมเข้าสู่ช่วงเดือนธันวาด้วย ไวมากเลยนะคะ เดือนหนึ่งไวมากเลยโอเค ยังไงก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพและมีความสุขมากๆ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ